อีกจุดหนึ่งค่ะ ขยับไปดูอีกหนึ่งพิกัดที่รายงานบรรยากาศภาพของการเปิดเทอมวันแรกมากันหน่อยนะคะ พิกัดนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านราชมุนีตำบลโนนทราย ที่อำเภอมหาชนะชัย อยู่ยโสธรนะคะ ภาพนี้คุณวารินทร์ทวีกันค่ะ ปักหมุดมาบอกว่าที่นั่นเปิดเรียนตามปกติ เนื่องจากว่าจังหวัดยโสธรนั้นไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มในช่วงก่อนเปิดเทอมมากว่า สิบ วันน่ะนะคะทำให้ผู้ปกครองคุณครูกังวลใจน้อยลงค่ะ เขาก็เลยให้เด็กๆนั้นสามารถที่จะมาเรียนได้ตามปกติ แต่ก็มีระบบมาตรการในการป้องกันนะคะ เขาก็จะสอดส่องกันว่าเด็กคนไหนผู้ปกครองท่านใดกลับมาจากพื้นที่อื่นๆเนี่ย ก็จะให้กักตัวที่บ้านก่อน สิบสี่ วัน อย่าเพิ่งมาโรงเรียน หลังจากนั้นครบ สิบสี่ วันแล้วค่อยว่ากันอีกที เหล่านี้ค่ะ เป็นภาพความพยายามของชุมชนแล้วก็โรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กเข้าถึงระบบการเรียนรู้ในช่วงเปิดเทอมนี้ค่ะ